เวลาที่เรามีทุกข์ เจ็บปวด เสียใจ จิตของเรามักจะจดจำความรู้สึกนั้น และบันทึกเก็บไว้ และมันจะนำมาฉายวนซ้ำๆ และเมื่อไหร่ที่มันวนกลับมา เราก็ยังรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ คับแค้นใจได้อีกเสมอทุกครั้ง แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจกระบวนการทำงานของจิต รู้ว่ามันทำงานเป็นออโตเมติก แค่มีสติรู้สึกตัว อยู่กับลมหายใจ และมองดูมัน เข้าใจมัน ยอมรับมัน ว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ เราจะมองเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไปของมัน กลไกการทำงานภายในของเรานั้น มักจะบันทึกทุกสิ่ง ด้วยความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึกใด ที่ให้ความรู้สึกเข้มข้น เช่น ความทุกข์ ความเจ็บปวดคับแค้นขุ่นใจ จิตมักจะจดจำได้ดี แต่อารมณ์ความรู้สึกรัก นั้นมันบางเบา และมันมักจะถูกกดทับ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้นกว่าของความทุกข์ พอกทับหนาจนมองไม่เห็น แต่วันนี้หากเราค่อยๆลอกสิ่งที่พอกทับออกทีละชั้น ทีละชั้น ด้วยความเข้าใจ ยอมรับการมีอยู่ของมัน ค่อยๆลอกออกทีละชั้น แล้วเราจะเห็นจิตอันบริสุทธิ์ของเรา และเป็นอิสระจากพันธนาการของความทุกข์